สวัสดีครับทุกท่าน พบกับพวกเราอีกครั้งกับช่องแม่คุกกี้ครับผม หลังจากคลิปที่แล้วนั้นเราทำคลิปไปว่า ยูเครนนั้นได้เสียเปรียบแล้วก็ สถานการณ์ในยูเครนตอนนี้นั้นนำพาไปสู่ความพ่ายแพ้ของกองทัพยูเครนยังไง ในคลิปนี้นั้นเราก็จะมานำเสนอว่าทำยังไงให้ยูเครนกลับมาเป็นฝ่ายชนะ แล้วก็สามารถเอาชนะรัสเซียได้ ซึ่งต้องเท้าความก่อนว่าทางกองทัพยูเครนนั้นณตอนนี้ประสบปัญหาทางด้านกำลังพลอย่างร้ายแรงครับ เนื่องด้วยในตอนนี้นั้นหลังจากที่สงครามผ้ากำลังกับรัสเซียย่างเข้าสู่ปีที่สาม ทำให้ความสูญเสียของยูเครนนั้นว่ากันว่าเกิน หนึ่งแสน รายไปแล้ว อันนี้นับเฉพาะผู้เสียชีวิตนะครับ ไม่รับรวมผู้บาดเจ็บพิการจนต้องออกจากการรบ หรือว่าผู้ที่บาดเจ็บเล็กน้อยจนไม่สามารถ ทำการรบต่อไปได้ หรือแม้แต่การหลบหนีของกำลังพลที่อยู่ในช่วงเกณฑ์ทหารที่ไปออกนอกประเทศ หรือแม้แต่ อายุของการเกณฑ์กำลังพลที่ณตอนนี้นั้นได้ต่ำกว่า ยี่สิบ ไปแล้ว ปัจจัยทั้งหลายทั้งมวลนี้ถูกซ้ำเติมด้วยการสนับสนุนจากบรรดาชาติมหามิตร ที่คอยสนับสนุนยูเครนมาตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาได้แก่ ฝรั่งเศส อังกฤษ โปแลนด์ ฟินแลนด์ แล้วก็บรรดา ชาติมหามิตรทั้งหลายรวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วยครับ ที่ได้ให้ทั้งเงินกู้ ความช่วยเหลือทางการทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์ ข่าวกรองตลอดจน การสนับสนุนด้านลับ แล้วก็ที่ไม่ลับอื่นๆอีกมากมาย และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทางรัสเซียนั้นนอกจากจะไม่ยอมพ่ายแพ้แล้วก็ไม่ยอมล่มสลายทางด้านเศรษฐกิจและการทหารแล้วนั้น ทางรัสเซียก็ยังได้ปรับตัว แล้วก็ทั้งในด้านคุณภาพของกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์ และก็ตลอดจนเศรษฐกิจ เรียกได้ว่าทั้งเกมการเมืองแล้วก็การทหารนั้นทางรัสเซียก็ได้ปรับตัวเข้ากับสงครามอย่างเรียบร้อยไปแล้ว อีกทั้งยังมีชาติพันธมิตรโดยเฉพาะอย่างเกาหลีเหนือจีน แล้วก็บรรดาชาติที่ไม่ค่อยออกหน้าเท่าไหร่ครับผม เรียกได้ว่าทางรัสเซียนั้นถึงแม้ว่าจะลำบากไปบ้าง เจอภาวะเงินเฟ้อ เจอ สภาวะเศรษฐกิจตลอดจนการแช่แข็งทางทรัพย์สิน ก็ยังทุก็ยังเขาเรียกว่า เอ่อ เอาตัวรอดมาได้อย่างทุลักทุเลครับ จนถึงตอนนี้นั้นทางกองทัพรัสเซียก็สามารถปรับตัวเข้ากับสภาวะสงครามยืดเยื้อได้แล้ว แล้วก็กำลัง ทำการ รุกไปแนวหน้าอย่างเป็นระบบนั่นเอง ซึ่งสถานการณ์นี้ ช่างตรงข้ามกับทางยูเครนครับ ซึ่งทางยูเครนนั้นทั้งเศรษฐกิจที่ต้องพึ่งพาจากชาติตะวันตก รวมถึงการล่มสลายทางเศรษฐกิจของในพื้น เพราะว่าทางเขตเศรษฐเขตเศรษฐกิจนั้นถูกยึดครองโดยรัสเซียครับผม ตลอดจนทั้งหลายแหล่ โดยเฉพาะทางด้านของกำลังพล และก็บรรดาผู้คนที่ ต้องไปรบ และก็สงครามยืดเยื้อตลอดจนภาวะเงินเฟ้อทั้งหลาย ทำให้ทางยูเครนนั้นต้องมาพึ่งเงินกู้แล้วก็แหล่งเงินทุนจากภายนอกครับ เซเลนสกี้แล้วก็ประธานาธิบดีรัสยูเครนได้กล่าวไว้ว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือปีหน้านั้นทางยูเครนต้องการเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐครับผม หรือประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านเอ่อ สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทถ้าตีเป็นเงินไทยครับผมเพื่อคงสภาพของเศรษฐกิจแล้วก็คงสภาพของกองทัพ เพื่อให้รอดพ้นไปอีกปีหนึ่ง ซึ่งในที่นี้นั้นต้องเป็นเงินกู้จากภายนอกถึง หกหมื่น ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครับผม ใช่ครับฟังไม่ผิดยูเครนต้องการกู้เงิน หกหมื่น ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ไม่นับกับของเก่าที่มากมายมหาศาลที่ผ่านมาสองปีที่และสองปีกว่าที่ผ่านมาครับผม เอาเราพักเรื่องเงินกู้เอาไว้เป็นเป็นเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เศรษฐศาสตร์เราจะว่ากันในคลิปอื่น แต่นี้เราจะมาเจาะลึกทางยุทธศาสตร์ว่าทำไม แล้วก็จะทำยังไงให้ยูเครน ชนะในสงครามครั้งนี้ได้ครับผม อย่างที่ย้ำเตือนกันมาหลายรอบแล้วครับว่าณตอนนี้นั้นปัญหาใหญ่สำคัญที่สุดของทางยูเครนก็คือการขาดแคลนกำลังพลครับณขณะนี้นั้น คาดเดากันว่าทางยูเครนนั้นสูญเสียทหารไปมากกว่า หนึ่งแสน นายแล้วก็ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้น ต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจอย่างยากลำบากครับในการลดระดับการเกณฑ์ทหารหรือว่าลดระดับอายุของผู้ที่เข้ารับการเกณฑ์ทหารจาก ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ปีไปเป็น สิบแปดถึงยี่สิบสาม ปีครับผม แล้วก็อันนี้เป็นเกณฑ์ขั้นต่ำสุดส่วนเกณฑ์สูงสุดก็คือณตอนนี้นั้น ทางยูเครนนั้น ได้ได้พิจารณาที่จะผ่านร่างให้ผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีสามารถเข้ารับราชการแล้วก็เข้าเกณฑ์กำลังพลสู่กองทัพได้ซึ่งนั่นย้ำเตือนให้เห็นว่าทางกองทัพยูเครนนั้นขาดแคลนกำลังพลอย่างหนักหนาสาหัสเพียงใดครับผม และอย่างที่สองก็คือ นอกจากขาดแคลนกำลังพลแล้วก็ขาดแคลนอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็อุปกรณ์พื้นฐาน ที่ให้ ติดตัวทหารออกไปรบอย่างเช่นอาวุธชุดเกราะเสื้อผ้าบรรดาเป้หรือว่าแม้แต่อุปกรณ์เสริมอย่างอื่นอย่าง แว่นตากันกระสุน night vision หรือแม้แต่ อุปกรณ์ต่อต้านโดรนหรือว่าชุดบังคับโดรนนั่นเองครับผม อันนี้เป็นแค่ในระดับของทหารราบที่ทำการรบเป็นหมวดหมู่เล็กๆครับ แล้วขยับขึ้นไปอีกก็คือการขาดแคลนผู้บังคับบัญชาการผู้บังคับบัญชาการตั้งแต่นายสิบผู้นำหมู่นายจ่าผู้นำหมวด กองร้อยแล้วก็นายทหารนายร้อยนายสิบเออนายร้อย แล้วก็ร้อยเอกหรือว่าบรรดานายพันที่บัญชาการรบการสวนหน้าซึ่งมาที่พูดถึงเหล่านี้นั้น จำเอ่อกำลังพลส่วนนี้จำนวนมากนั้นได้เสียชีวิตแล้วก็ต้องออกจากการรบไปจำนวนมากจากการรบยืดเยื้อมาตลอดสามปีไม่รวมถึงการ การสู้รบยืดเยื้อมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ครับผมหรือประมาณ สิบเอ็ด ปีที่แล้วที่การรบที่ดอนบาส ดังนั้นแล้ว ทางกองทัพยูเครนนั้นต้องเผชิญหน้ากับการสูญเสียผู้บัญชาการแล้วก็นายทหารตลอดจนบุคลากรที่มีประสิทธิภาพครับผม กลับกันทางกองทัพรัสเซีย ถ้าหากว่ากองทัพรัสเซียนั้นสูญเสียในปริมาณที่เท่าๆกันกับยูเครนแต่อย่าลืมว่าก็ทางยูทางรัสเซียนั้นมีคนแล้วก็มีทรัพยากรมากกว่ายูเครน มากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าครับผม ดังนั้นแล้วทางกองทัพรัสเซียจึงไม่มีปัญหาในการทดแทนบุคลากรแล้วก็ทดแทนกำลังพลตลอดจน อาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเงินทุนครับ ในขณะที่เงินทุนของทางยูเครนนั้นต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกเป็นส่วนใหญ่ รัสเซียนั้นสามารถทำทุกอย่างได้เองถึงเราจะเห็นข่าวทางตะวันตกหรือว่าข่าวที่เข้าข้างยูเครนว่ากองทัพรัสเซียเสียเปรียบอย่างนั้นอย่างนี้ขาดแคลนอย่างนั้นอย่างนี้แต่ในความเป็นจริงก็คือ กองทัพรัสเซียนั้น ใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลกแล้วก็เศรษฐกิจของรัสเซียนั้น ถึงแม้ว่า ในทางเศรษฐกิจจะมีขนาดแค่เท่ากับรัฐ รัฐรัฐหนึ่งของสหรัฐอเมริกาแต่อย่าลืมว่ารัสเซียเป็นผู้ส่งออกพลังงานรายใหญ่ของโลกแล้วก็เป็นผู้ส่งออกอาวุธอันดับต้นๆอันดับสองหรือสามของโลกเพราะว่าเสียที่สองให้จีนไปแล้ว อีกทั้งอุตสาหกรรมทางการทหารที่ มีมรดกตกทอดทั้งของทางโซเวียตแล้วก็สร้างขึ้นเอง จึงนั้นเราจึงไม่แปลกใจที่ทางรัสเซียนั้นจะมีประสิทธิภาพในการสนับสนุนกองทหารขนาดใหญ่ทำการรบได้ยืดเยื้อขนาดนี้ครับ แล้วก็เหตุผลที่ทางตะวันตกนั้นจะสามารถสนับสนุนทางยูเครนต่อไปได้นั้น ทางตะวันตก ก็ต้องกลับมาค้าขายกับจีนแล้วก็สิ่งที่น่าเจ็บปวดก็คือทางตะวันตกนั้นก็ต้องกลับมาค้าขายกับรัสเซีย ถึงแม้ว่าทางตะวันตกนั้น ไม่ว่าบรรดาชาติที่สนับสนุนยูเครนอย่างเยอรมันฟินแลนด์ฝรั่งเศสอังกฤษแบบนี้จะบอกว่าจะแบนการค้าพลังงานกับทางรัสเซียแต่ในทางกลับกันนั้น ประเทศเหล่านี้ก็ยังนำเข้าพลังงานกับทางรัสเซียครับ ผ่านทางกองเรือเงาหรือว่าทางช่องทางอื่นๆเพราะว่า ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็พลังงานจากรัสเซียนั้นมีราคาถูก พูดมาถึงตอนนี้นั้นไม่ได้หมายความว่าทางแถบยุโรปนั้นไม่มีน้ำมันครับมีทั้งแก๊สธรรมชาติน้ำมันตลอดจนพลังงาน ที่มีมาที่รัสเซียมีเพียงแต่ว่า พลังงานที่มาจากรัสเซียนั้นมันราคาถูก และเมื่อพลังงานราคาถูกก็ทำให้ต้นทุนการผลิตและก็อุตสาหกรรมทั้งหลาย มันมีต้นทุนลดลงทำให้สามารถแข่งขันกับคู่แข่งสำคัญโดยเฉพาะจากจีนได้อันนี้เศรษฐศาสตร์เบื้องต้นครับผมในนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันทีหลังในนั้น สรุปทั้งหมดทั้งมวลก็คือถึงแม้ว่าในด้านหนึ่งทางยุโรปจะสนับสนุนให้ยูเครน รบกับรัสเซียแล้วก็ จะแบนรัสเซียทั้งทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ทั้งหลายแต่ในอีกด้านหนึ่งก็ต้อง กลืนน้ำลายตัวเองแล้วก็ซื้อพลังงานแล้วก็ทำการค้าขายกับรัสเซียอีกในหนึ่งนั่นเองซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่กระอักกระอ่วนเป็นอย่างมากครับแต่ว่าทำไงได้เศรษฐกิจมันก็เป็นแบบนี้นั่นเอง เราจะพูดถึงยุทธศาสตร์ที่ทางยูเครน จะสามารถเอาชนะรัสเซียได้ สิ่งที่ทางยูเครนจะสามารถเอาชนะรัสเซียได้ก็คือทำการป้องกันครับ ป้องกันอย่างเดียวเพราะว่าทางยูเครนนั้นไม่สามารถที่จะไปบุกแล้วก็ยึดคืนพื้นที่จากกองทัพรัสเซียได้ พูดอย่างนี้แล้วไม่ได้หมายความว่ากองทัพยูเครนจะไร้ประสิทธิภาพครับผม แต่อย่าลืมว่า เมื่อกองทัพยูเครนต้องสู้กับกองทัพรัสเซียที่มีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องมากกว่า การที่สามารถยึดตียึดตีเข้ายึดคืนพื้นที่ได้เป็นบางส่วน แต่ว่าก็ต้องแลกมากับการสนับสนุนแล้วก็ส่งกำลังบำรุง ตลอดจน การบุกไปข้างหน้า แน่นอนว่าฝ่ายที่บุกไปข้างหน้านั้นย่อมจะสูญเสียมากกว่าฝ่ายที่ตั้งรับ ดังนั้นแล้ว สิ่งที่มีค่าที่สุดของทางยูเครนก็คือทรัพยากรทั้งคนแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหลาย การที่ยูเครนนั้นเป็นฝ่ายบุกทางรัสเซียมีแต่จะซ้ำเติมให้กับทางยูเครนครับผม ทั้งหมดทั้งมวลนี้นั้น สิ่งที่ควรทำในทางทฤษฎีก็คือยูเครนควรตั้งรับแล้วก็รักษาพื้นที่ ที่เหลืออยู่ให้มากที่สุด แล้วก็พยายามสร้างความเสียหายให้มากที่สุดกับทางรัสเซีย แล้วก็ให้เศรษฐกิจแล้วก็ทางการเศรษฐกิจของรัสเซียที่ทำกำลังแบบแข่งกับเวลาที่ทางยุโรปว่าใครจะล่มสลายก่อนกัน อันนี้เป็น ปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ทางยูเครนจะชนะครับ ปัจจัยแรก ปัจจัยที่สองก็คือการ เกณฑ์กำลังพลแล้วก็การฝึกกำลังพลให้มีคุณภาพ ตลอดจนทำสงครามบั่นทอนกำลัง แล้วก็ทำการ สร้างขวัญกำลังใจให้กับทางยูเครน ตลอดจน ทำยังไงก็ได้ให้ทางรัสเซียนั้น ไม่มีกระจิตกระใจที่จะรบต่อครับผม อีกทั้ง ปัจจัยที่สามที่จะทำให้ยูเครนชนะสงครามในครั้งนี้ได้ก็คือยุโรปครับผม ยุโรปต้องมีความจริงใจแล้วก็มีความ พร้อมใจกันในการต่อต้านรัสเซียให้มากกว่านี้ เพราะว่า ยิ่งทางยุโรปซื้อพลังงานแล้วก็ค้าขายกับรัสเซียนั่นก็เท่ากับว่าทำให้เศรษฐกิจของรัสเซียกลับมาทำงานได้เป็นเหมือนเดิมนั่นเองครับผม ซึ่งสรุปทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานั้นก็คือทางยุโรปกับทางรัสทางยุโรปกับทางยูเครนถ้าหวังว่าจะชนะรัสเซียนั้นก็ต้อง ตัดขาดจากรัสเซีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็ ยุติการค้าขายแล้วก็ยุติการความร่วมมือทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางรัสเซีย ซึ่งทางรัสเซียนั้นก็ได้เดินเกมกับทางที่ว่าหามิตรแล้วก็ทางตะวันออกกลางจีนอินเดียทางนี้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นในทางทฤษฎี ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าโลกนี้นั้นมันเกี่ยวข้องกันแล้วก็ทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองการทหาร ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แยกจากกันไม่ออกครับผม แล้วท่านมีความคิดเห็นประการใดครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ ติชมยังไงก็ฝากไว้ใต้คลิปนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ